สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะอยู่กันในรีวิวสดกับเกม มาถึงก็ผูกรองเท้าเลยนะครับผมมาเกมนี้ใครเคยเห็น trailer ผ่านๆก็จะคุ้นตากันอยู่หน่อยๆนะครับ เฮ้ยทำไมมันตุงจังเลยอ่ะไม่ใช่ โอ้โหโจ อันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วครับผมไอคนวิ่งอ่ะเริ่มเปลี่ยนสภาพแล้วดู นะแขนเขินอ่ะเรียบร้อยครับผม เฮ้ยทำไมผิวมันแบบเปื่อยง่ายอะไรจังอย่างนี้เลือดออกอะไรอย่างนี้ง่ายจังเลยนะ วิ่งไปเร็วเฮือ กล้ามไปหมดเลยครับผม อะไรหล่นเมื่อกี้ กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยครับผม วิ่งตามกันยิบเพียบเลยอ่ะ สเก็ตเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซอมบี้เหมือนกัน ไปด้วยคน โอ้ เฮ้ยมีรถมาข้างหลังครับผม โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นรถของผู้รอดชีวิตนะ มันเลย ป้าเขาให้เรียบร้อยครับผม ดีเทลการเปลี่ยนเป็นซอมบี้อะครับผม ผมว่าทำได้ดีเลยนะ หมายถึงว่าใน trailer นะทำได้ดีมากเลย เอารองเท้าเหรอโอ้โหแม่งไซส์เดียวกันเลยเอาไปเลยเพื่อน สองคู่จัดไป เป็นตัวเปิด อ๋อ ไอ้นี่เป็นดารานี่เอง แคลิฟอร์เนียจิม อ๋อ ไม่ใช่ดาราครับ เป็นนายแบบของยิมแห่งหนึ่ง ในบนเกาะแห่งนี้นะครับผม เกม Dead Island 2 ครับผม เกมที่ไม่รู้ว่าชาตินี้กูจะได้เล่นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดู มา เราเข้ามาอยู่ใน gameplay ของ Dead Island 2 นะครับผม หรือว่า Dead Island 2 นั่นเองนะครับผม เฮ้ย ทำไมปืนเป็นอย่างนี้อ่ะ ปืน craft เหรอ แต่ซอมบี้ เอ้า อ๋อ เป็นการเรียกซอมบี้ครับผม เฮ้ย แต่ซอมบี้จะแตกต่างจากในภาคแรกหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าดูจาก movement การวิ่งหรือว่าแอนิเมชัน CG อย่างเงี้ย ผมว่า เฮ้ย ภาพสวยกว่าภาคแรกอยู่แล้วล่ะ ยังไงเกมภาคต่อมันต้องภาพสวยกว่าภาคแรกอยู่แล้ว หลอดคอนโซลนู่นนี่นั่นก็คล้ายๆเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม อันนี้ มอนพิเศษ เออเยอะเฮ้ย ขอบคุณเครดิตจาก Connected Digital World ด้วยนะครับผม เป็น Pre Alpha Footage นะครับผมนี้ที่เขาเล่นโชว์กันในเกมคอนนะ เมื่อปี 2014 หรือประมาณ 7 ปีที่แล้วอ่ะ 7 ปีที่แล้วอ่ะคุณผู้ชม เกมแบบ โอ้โห แบบ คือเกมกะจะทำออกมาตั้งนานแล้วไง แต่แบบพัฒนาไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย เราดูได้แต่ trailer ไป ได้แต่ Pre Alpha ไปอย่างเงี้ย เกมตัวเต็มไม่มาสักที ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาต่อไปครับ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เล่นเมื่อไหร่ <laughs> ตามชื่อคลิปเลย ปืนสามารถใส่ไฟได้นะครับผม แน่เป็นปืน craft เหมือนกัน เหมือนในภาคแรกเลย craft ได้ครับผม ดาบทุกอย่างเป็นไฟฟ้า เป็นพิษ เป็นไฟครับผม ปืน craft ได้เหมือนภาคแรกเลย แต่ เอ๊ะ ภาคนี้จะแตกต่างจากภาคแรกไงดีวะ เราลองมาดูกันก่อนว่าจะแตกต่างยังไงนะครับผม ภารกิจอะไรก็คล้ายๆกันนะ ภาพสวยกว่าไปนิดนึง แต่รู้สึกเหมือนเกมจะ smooth กว่าภาคแรกหน่อยนะครับ เพราะว่าภาคแรกอะผม มองว่ามันยังไม่ smooth เท่าที่ควรนะภาคแรกนะ ถ้าคนที่เล่นจะรู้ ว่าเกมมันไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่ภาคแรกอะ เก็บของรัวๆแล้วตีซอมบี้ก่อนไหม ได้ shock mod ข้ามเรียบร้อย อันนี้ข้ามอัตโนมัติเลยเหรอ ซอมบี้โดนช็อต โอเค ไปต่อครับผม เปิดในบ้านมีอะไรเอ่ย เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย ภาคนี้มีการแบบว่า ผมว่ารู้สึกทำไม แอนิเมชันการฟันนะคล้ายๆกับเกม Dying Light คล้ายๆกัน Dying Light ก็ craft ปืนได้เหมือนกัน craft ปืน craft ดาบ ปืนไฟฟ้านู่นนี่นั่นได้เหมือนกัน เฮ้ย อ๋อมี skill ดูดเลือดอ๋อเหมือนกันภาคแรกก็มีการ up skill เหมือนกันภาคนี้ก็มีการ up skill เหมือนกันว่าเราจะเล่น skill ในทางไหน อุ้ย โอ้ซอมบี้ทุบประตูได้ครับผม โอ้ shit เอ้ยโอ้โหโดนแดกครับนะเมื่อกี้ ดูวิวรอบๆเป็นยังไงครับผม อะไรอะโอ้ shotgun ทำไมภาคนี้ปืนมันเหมือนปืน craft มันก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบ texture ของปืนมันเท่าไหร่เลยอะ มันเหมือนปืนมันเหมือนเกมที่แบบว่าหลุดโลกไปแล้วอะไรเงี้ย ถ้าดูปืนนะครับ ไม่ใช่ลูกซองธรรมดาก็ไม่ใช่เป็นลูกซองคล้ายๆเหมือนลูกซองเราเอา craft เองอะ ป้าบเขาให้โอ้โห ปิวเลยเหรอ บิกินี่ก็มาสีชมพูซะด้วยโอเค โอ้โห นี่มัน กระทืบทีหัวแบะเลยครับ เอาไปเลย3ตัวอ๋อภาคนี้ตีหมู่ได้ครับผมนะอยู่ใกล้ๆกันก็โดน damage ได้เหมือนกัน ปากไปโอ้โห เป็นเกม Pre Alpha ที่ให้เรามาลองเล่นตัวเกมดูครับว่า เกมที่ทำออกมาเป็น Pre Alpha ว่ามันระบบเป็นยังไงเนาะ นี่มีดอทอันนี้แบบว่ายังไม่ได้ craft ปืนนะครับผมยังไม่ได้ใส่ไฟฟ้าไม่ได้ใส่ option เสริมนะโอ้ซอมบี้เยอะมาก <laughs> ทำไมซอมบี้ภาคนี้มันแปลกๆ <laughs> ยังไม่ได้เห็นไอ แอนิเมชันในการโดนกัดเลยว่ามันเป็นยังไงครับเนาะ ซอมบี้จะมาหาไหม บูม ติดไฟกันละนาว คือถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยส่วนตัวนะ ไอเราก็ยังคงไม่ได้เล่นหรอกคงจะอีกนานนะเพราะว่าทีมพัฒนาก็ยังพัฒนากันต่อเนื่องเป็น7 ปีแล้วมันก็ยังไม่เสร็จเลย ปกติเกมสร้างในปีเดียวต้องเสร็จแล้ว อาจจะเนื่องด้วยที่เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนทีมพัฒนาด้วยนะครับผมเดี๋ยวคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะไม่ได้เสร็จสักทีอะ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เล่นหรือเปล่านะครับ ตาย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  <laughs> ตาย นี่ไงครับเป็นไฟฟ้าแล้วยิงก็เป็นไฟฟ้านะครับผม อุ้ยโดนตบหลังอะพี่ เฮ้ยช็อตหัวแตกโอ้ยเจ้าหัวตกใจ <laughs> เฮ้ยช็อตหัวแตกมีแบบ slow motion ด้วยว่ะ slow motion 1 วินะครับ แล้วซอมบี้มันอ๋อคล้ายๆภาคแรกภาคแรกก็เวลาแบบว่าจะเข้ามาโจมตีเราก็จะแบบชาร์จวิ่งเข้ามานะครับคล้ายๆกัน นอนไปเลยไอ้เบื้อก reload กระสุน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวสดของผมภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับผมนะก็ใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกับเกม Dead Island หรือว่าเกม Dead Island 2 นั่นเองนะครับผมที่ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปหน้าผมจะเอาเกมอะไรมารีวิวสดให้ดูนะผมก็รอติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world.